ไม่ว่ามึงจะรับขันมาจากตำหนักไหนก็ตามสำนักไสยศาสตร์ใดๆก็ตามนะฮะกูจะบอกเลยเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรไปทำการไปรับขันเนี่ยมึงจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่มึงไปรับมาเป็นเทพหรือเป็นผีอะไรพิสูจน์ได้มึงอย่าคิดว่าเอ้ยขนลุกอาจารย์คนนี้เขาทักแม่นหูยขนลุกแล้วนั่นคือเทพบางทีผีก็ทักแม่นนี่ดอกผีอ่ะมันก็ทำให้มึงขนลุกได้เข้าใจไหมฮะมึงจะไปเชื่ออะไรง่ายๆแล้วมึงไปรับขันเข้ามาเสียเงินเสียทองไม่พอไม่รู้อะไรเข้ามาอยู่กับเราบ้าง ผีหาซาตานที่ไหนที่เขาเลี้ยงเอาไว้เข้ามาแทรกเข้ามาซ้อนมึงหลายคนเอาไปตั้งแต่รับขันมาเป็นวิปริตวิปลาสบ้าบอคอแตกกันทั้งนั้นแล้วรับขันมาก็ต้องไปเสียเงินให้เขาอยู่เรื่อยเสียเงินให้เขาอยู่เรื่อยไม่มีความสุขเลยเพราะฉะนั้น ขอเตือน <coughs> การที่เราไปรับขันเท่ากับเราไปปวารณาตัวที่จะเป็นทาสให้กับวิญญาณเหล่านั้น ซึ่งไอ้คำว่าวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เทพมันเป็นผีซึ่งกูไม่รู้ผีที่ไหนละสารพัดจะผีแหละซึ่ง เอาจริงๆป่ะส่วนใหญ่ก็เป็นผีชั้นต่ำที่ตายไม่ดีตามถนนหนทางเท่านั้นแหละที่มันไม่มีที่สิงสถิตเพราะผีดีๆเนี่ยเขามีศาลเขามีเจ้าเขามีที่คนกราบไหว้บูชาอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องเข้ามาสิงมาสู่คนไอ้ที่ต้องการที่สิงที่สู่คนคือพวกสัมภเวสีผีชั้นต่ำมันหาที่เกาะไม่ได้มันก็ไปหลอกไอ้พวกร่างทรงว่าฉันเป็นพระแม่อุมาฉันเป็นพระพิฆเนศฉันเป็นพระศิวะฉันเป็นเทพองค์นั้นฉันเป็นเทพองค์นี้ มันก็ดูว่ามึงนับถืออะไรมันอ่านจิตพวกมึงไม่ยากหรอกเพราะว่าปกติคนที่ดวงตกน่ะจิตมันตกอยู่แล้วพอเข้าไปหาตำหนักทรงผีมันก็ทักเลยไอ้มึงนับถือเจ้าแม่กวนอิมนี่มึงนับถือพระพิฆเนศนี่มึงนับถือพระแม่อุมานี่อุ้ยแม่นจังเลยครับอาจารย์แม่นจังเลยแม่นจังเลยค่ะหูของจริงแน่เลยรีบรับขันท่านั้นแหละผีแดกมึงเลยผีเข้าแทรกมึงเลยหลังจากรับขันมาเลยหาความดีอะไรไม่ได้ในชีวิตเลยมีแต่ดวงตกตกตกมาโดยตลอด